ภาวะลองโควิดเนี่ยคือภาวะที่ต่อถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะหายป่วยแล้ว แต่คุณยังคงมีอาการหลงเหลือ
ฮะ
ยังมีอาการหลงเหลืออยู่นะคะ
อ๋อ
โดยองค์การอนามัยโลกได้เรียกอาการที่เกิดขึ้นนี้ว่าภาวะลองโควิด หรืออาการหลงเหลือของเชื้อโควิดระยะยาว สามารถพบภาวะนี้ได้ทั่วโลกค่ะ และส่วนใหญ่จะมีอาการหลังจากหายป่วยในช่วง 1-3 เดือนนะคะ คุณหมอจักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาบอกว่าภาวะลองโควิด แสดงออกได้ทางร่างกายและจิตใจนะคะผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยอาการจะแตกต่างกันไม่มีอาการตายตัว
อืม
เช่น ไอ มีไข้ ปวดหัว การรับรู้กลิ่นหรือรสชาติลดลง เจ็บหน้าอก หายใจไม่อิ่ม เหนื่อยล้า ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ท้องเสีย ซึ่งเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลงค่ะ บางรายอาจจะมีอาการทางจิตใจนะคะ มีอาการวิตกกังวล สมาธิสั้นหรือซึมเศร้าร่วมด้วย
ครับ
หรือผู้ป่วยกลุ่มสีแดง จะมีโอกาสเกิดภาวะลองโควิดสูงกว่าผู้ป่วยที่มีอาการน้อยค่ะ เพราะว่าอาจจะมีปัจจัยเรื่องความเครียดที่สะสมมานะคะ แล้วมันจะส่งผลต่อเนื่องอาจจะยาวนาน 3-6 เดือนได้ แล้วค่อยกลับมาเป็นภาวะปกตินะคะ
อืม
อย่างไรก็ตามถ้าคนที่หายป่วยจากโควิด แล้วยังมีอาการดังกล่าวที่บอกมา แนะนำให้หาคุณหมอเลยค่ะ
ครับ
ไปพบแพทย์นะคะ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง เพราะบางรายเนี่ยอาจจะเป็นผลจากตัวยาที่ใช้ในการรักษา หรือว่าบางรายอาจจะมีโรคอื่นๆร่วมด้วยนะคะ ก็ให้คุณหมอเนี่ยเป็นผู้ที่จะพิจารณาแล้วก็หาแนวทางในการรักษาต่อไปค่ะ
คือหมอแนะนำว่าอย่าไปกังวลมาก
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นไม่เฉพาะเราคนเดียวเป็นกันทั่วโลกแต่ว่าเป็นแล้วเนี่ยมันก็มีทางรักษาไม่ใช่ว่าเรื่องร้ายแรงอะไรนะครับก็ไปพบแพทย์กันนะครับ
ค่ะ